ตัวสุดท้ายกันแล้ว หัวบวมกันหรือยังคะ ดูแบบว่าโอ๊ยรับข้อมูลเยอะมากเลยใช่ไหม เอางี้เรามาพักเล่าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง เล่าเสร็จแล้วมีคำถามด้วยนะ ก็ มีรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะ บรรทุกหมู มีคนขับไป1คน มีหมูไป5ตัว แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ รถคว่ำ เสียชีวิตกันหมดเลย หมูก็ตายหมด คนขับก็ตายด้วย แล้วชาวบ้านอ่ะ ก็ออกมา ถามว่าชาวบ้านจะเก็บหมูหรือจะเก็บศพคนคะ เอาเก็บหมูกันหมดเลย ใช่ เนี่ย สิ่งที่จะบอกก็คือ ถ้าคนไม่มีประกันชีวิตนะ เกิดวันที่จากไปอะค่ะ มีค่าน้อยกว่าหมูอีกอะ ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ทุกคนมีทุนประกันให้ตัวเองหรือยัง ถ้าถามว่าอยากมีทุนกันคนละเท่าไหร่คะ ใครอยากมีทุน1ล้าน 1ล้าน ใครอยากมี5ล้าน ใครอยากมี10ล้าน <laughs> โอเค แต่ว่าหลายๆคนน่ะก็เข้าใจนะคะว่าอาจจะด้วยข้อจำกัดของรายได้ ข้อจำกัดของเงินที่จะเอามาซื้อในลงทุนกับประกันชีวิตอะค่ะ มันอาจจะมีไม่ได้มากหรือมีจำกัด เพราะฉะนั้นสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ค่ะ จะมาช่วยชีวิตพวกเรานะคะ ตัวนี้เรียกว่า TRC ค่ะ TRC มันคือ Term Rider Convertible เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่เป็นการคุ้มครองการเสียชีวิต โดย เปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ เป็นชนิดที่เปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ประกันภัยได้ keyword ของมันก็คือเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ประกันภัยอื่นได้นะคะ แล้วมันเหมาะกับใครล่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการความคุ้มครองสูงๆค่ะ แต่เบี้ยไม่เอาสูงนะ ไม่เอาเบี้ยเยอะ แต่อยากได้ความคุ้มครองสูง ต้องการความคุ้มครองระยะสั้นๆ อย่างเช่น มีบ้านอ่ะ ต้องผ่อนบ้านอีก15ปีนะ แล้วถ้าเป็นอะไรไปตอนนี้ โอ้โห ลูกเมียลำบากแย่เลย จะต้องหาเงินมาผ่อน หรือว่า วางแผนให้ลูกค่ะ ลูกยังต้องเรียนหนังสืออีก10ปี เป็นอะไรไปตอนนี้ ลูกฉันต้องไปเรียนโรงเรียนวัด อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะ ตัวนี้ก็จะมาช่วยค่ะ ข้อกำหนดของ TRC ก็ต้องมีอายุระหว่าง 20 ถึง 25 เอ้ย ถึง 59 ปีนะคะ ต้องซื้อคู่กับสัญญาหลัก ก็เหมือนสัญญาไรเดอร์ทั่วไปค่ะ จะต้องมีสัญญาหลักก่อนแล้วค่อยบวก TRC เข้าไปนะ แล้วก็จะสามารถซื้อได้ไม่เกิน 5 เท่าของทุนของสัญญาหลัก ถ้าซื้อสัญญาหลัก100,000ก็จะซื้อ TRC ได้อีกไม่เกิน 500,000 นะคะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ แล้วมี 3 ระยะก็คือ 10/10 15/15 20/20 ความหมายคือตัวแรกคือคุ้มครอง ตัวที่2คือจ่ายเบี้ย จ่าย 10 ปี คุ้มครอง 10 ปี ถ้าไปตายปีที่ 11 ก็ไม่จ่ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายคือถ้าทำประกันวงเงินสูงอาจจะต้องตอบคำถามสุขภาพนะคะอย่างที่พี่นุ่นบอกไปตอนต้นอะที่จะมีตารางว่าอายุเท่าไหร่ต้องทำทุนประกันได้เท่าไหร่ถึงจะไม่โดนตรวจสุขภาพนะคะแต่ตรงนี้มันเป็นทุนสูงก็อาจจะโดนตรวจสุขภาพก็อาจจะต้องบอกลูกค้าด้วย ฟังดูก็อาจจะงงๆนะเดี๋ยวมาดูว่า มาดูอันนี้ดีกว่าว่า เดี๋ยวผลประโยชน์ฝ่ายขายก่อน ว้าวมากอ่ะเพราะว่าค่าบำเหน็จหรือค่าคอมมิชชั่นอะค่ะ 40% หมายความว่าถ้าเราขาย 10,000 บาทเราได้เท่าไหร่คะค่าคอม 4,000 เลยนะ ถ้าขาย100,000ก็ได้ 40,000 ใช่ไหมแล้วก็ผลงานค่ะเขาก็นับให้ 90% ด้วยดีงามมากๆต้องออกไปขายนะคะแต่ก่อนจะไปทำความเข้าใจกันก่อนมันเป็นยังไงนะ สัญญาอย่างที่บอกตอนต้นค่ะมันเป็นสัญญาไรเดอร์เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสัญญาหลักก่อนตัวอย่างค่ะผู้ชายอายุ35 35แล้วนะต้องการความคุ้มครองชีวิตประมาณ5ล้านบาทเพราะว่าเขาไปกู้ผ่อนบ้านอยู่ค่ะอีก15ปีจะจบอีก15ปีจะผ่อนหมด เขาก็เลยกังวลว่าอ้าวถ้าเป็นอะไรไปก่อนลูกเมียจะลำบากใช่ไหม ก็เลยเราก็เลยบอกว่าได้ค่ะคุณลูกค้าคะ เอาแบบนี้เลยแบบ 90/21 ที่พี่นุ่นสอนอะฮอตมากๆซื้อทุน5ล้านบาทเบี้ยเท่าไหร่คะ จ่ายเบี้ย21ปีใช่ไหมคะ 90/21 จ่ายเบี้ย21ปีเป็นเงิน 110,000 XXX ไหวไหมคะลูกค้า อายุ35ต้องจ่ายเบี้ย6หลัก อาจจะเยอะไปนะทำไงดีเอาอย่างนี้ค่ะถ้างั้น จัดให้ใหม่โจทย์เดิม ซื้อ 90/21 แค่1ล้านบาทพอ เบี้ยเท่าไหร่คะ 22,000 ค่อยคุยกันได้เนาะแต่อยากได้ทุน5ล้านอ่ะทำไงอ่ะเพิ่มสิคะใส่ TRC เข้าไป ใส่ TRC เข้าไปอีก4ล้านกลายเป็น5ล้านบาท เบี้ยตรงนี้อยู่ที่ 24,000 เอง รวมแล้วเบี้ยทั้ง2ตัวค่ะ 46,000 ใช่ไหม46,000 พอไหวไหมคะอย่างนี้ พอคุยกันได้เนาะได้ความคุ้มครอง5ล้านบาทเท่าเดิมตอบโจทย์ที่บอกว่า15ปีเป็นห่วงเรื่องบ้านใช่ไหมคะ15ปีก็เป็นอะไรไปช่วงนี้ก็เอาตรงนี้ไปจ่ายค่าบ้านได้ไม่ต้องกังวล หลังจากนั้นค่ะพอจบสัญญา15ปีแล้ว อันนี้ยกตัวอย่าง15ปีเนาะแต่เมื่อกี้จำได้ไหมว่ามันมี10ปี15ปีแล้วก็20ปี พอจบ15ปีแล้วไปยังไงต่อ มันสามารถเปลี่ยนเป็นสัญญาอื่นได้ค่ะอย่างสมมติจบที่4อายุ50เนาะจบที่อายุ50ตอนนั้นน่ะ เรามีความคุ้มครองซื้อความคุ้มครองไป4ล้าน แล้วอยากจะเปลี่ยนความคุ้มครองตรงเนี้ยไอ้4ล้านตรงเนี้ยก็ยังได้อยากได้อยู่แต่ว่า จะเปลี่ยนเป็นสิทธิสัญญาอื่นก็คือสัญญาตลอดชีพหรือสัญญาออมเงินก็ได้โดยบริษัทบอกว่า ก็เปลี่ยนมาเลยให้ไม่เกิน4ล้านโดยที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพ หมายความว่าถึงตอนนั้นสมมุติว่าเป็นโรคร้ายเลยนะหมอบอกอยู่ได้ไม่เกิน6เดือน แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะซื้อทุนชีวิตซื้อประกันชีวิตได้อีก4ล้านบาทถูกไหม ถามว่าจะซื้อไหม ถ้าเป็นเราเราจะซื้อต่อไหมคะ ซื้อใช่ป่ะเอาจริงๆคืออีก6เดือนก็จะไม่มีชีวิตแล้วอะแต่บริษัทประกันไม่สนใจค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถึงตอนนั้นน่ะซื้อได้ไม่เป็นไรเพราะไม่ต้องตรวจสุขภาพแล้วซื้อมาเลยเราให้เหมือนมีวงเงินอยู่อะมีวงเงินอยู่ว่า4ล้านเนี้ยคุณจะซื้ออะไรก็ได้แต่ห้ามเกินวงเงินนี้ งงไหมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมีตัวอย่างใหม่ <laughs> ก็คือ โอ้ยอันตัวเล็ก เป็นแบบที่เป็นแบบที่ทุนเท่ากันนะคะแล้วก็ทุนเท่ากันหรือน้อยกว่าแต่ไม่ได้บังคับนะจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ คราวนี้มาดูเปรียบเทียบกันค่ะแบบแรกที่เสนอลูกค้าไปอ่ะทุน5ล้านเบี้ย 90/21 เบี้ย 110,000 กับอีกแบบหนึ่งทุน 90/21 ทุน1ล้านบวก TRC 4ล้านได้5ล้านเหมือนกันเบี้ยเหลือ 46,000 ถูกลง2เท่าอ่ะ โอเคไหมคะแบบนี้พอตอบโจทย์เราได้ไหม อยากมีทุนสูงแต่ว่าอยากจ่ายน้อยเราก็ทำแบบนี้เสนอลูกค้าได้นะคะ ถ้าทำข้อเสนอออกมาค่ะมันก็จะออกมาแบบนี้ 90/21 นะคะแล้วก็1บรรทัด1ล้านบาท 22,000 แล้วก็15 TRC 15/15 อีก 24,000 แต่ว่าตามที่พี่นุ่นสอนค่ะมันจะต้องบวกสัญญาสุขภาพถ้าซื้อ 90/21 ใช่ไหมก็จะมีมะเร็งหายห่วงอันนี้ใส่มะเร็งหายห่วงของอู่ให้ รวมแล้วเบี้ยก็ประมาณ 47,000 ความคุ้มครอง ข้างล่างก็จะบอกว่า ได้รับความคุ้มครองถึงอายุ 90 เนี่ย1ล้าน แต่ความคุ้มครอง 15 ปี 4 ล้านเห็นไหมคะพอครบ 15 ปีตรงนี้ก็หายไป หลังจากนั้นก็มีความคุ้มครอง1ล้านบาทต่อ ไม่งงนะ <laughs> ดูท่าทุกคนเข้าใจเหลือเกิน <laughs> แต่ทีนี้มันมีข้อดีอย่างเงี้ยแล้วทำไมบริษัททำได้อะทำไมถึง ให้เบี้ยถูกแบบนั้น ก็เพราะว่าเบี้ยตรงเนี้ยพูดตรงๆคือเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งค่ะไม่มีเงินเวนคืน จะเห็นว่าช่องแรกอุ้ย ช่องแรกนะคะเป็นสัญญาหลัก มีมูลค่าเวนคืนแต่ช่องนี้สัญญาเพิ่มเติมก็คือ TRC อ่ะจะไม่มีเงินคืนเลย มันคือการจ่ายทิ้งนั่นเอง มันก็เลยทำให้เบี้ยถูกโดยที่ได้ความคุ้มครองสูงนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นค่ะว่าถ้าเป็น TRC 20/20 บาท ก็มีเงินคืนให้มีเงินเวนคืนให้นะคะ คราวนี้มาดูเบี้ยกันบ้างตามอายุเลยโดยปกติแล้วอ่ะเบี้ยประกันนะมันก็จะขึ้นกับเพศแล้วก็อายุใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 10/10 อายุ 35 เบี้ย 5,490 บาทต่อปีนะ ต่อปีตกวันเท่าไหร่คะใครมีเครื่องคิดเลข ติ๊กตอกติ๊กตอก น่าจะ10กว่าบาท ตกวันละ10กว่าบาทเองแต่ได้ความคุ้มครอง1ล้านบาท เพศชาย ถ้าใครต้องการความคุ้มครอง15ปี ก็ขยับขึ้นมาหน่อย จาก 5,400 เป็น 6,000 หรือถ้าใครอยากได้คุ้มครองนานกว่านั้นก็เป็น 6,800 แบบนี้ค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยน TRC ตอนเปลี่ยนสัญญาที่บอกว่าพอครบสัญญาอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ครบ15ปีอ่ะเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสัญญาอื่นในวงเงินที่เราซื้อไว้ก่อนหน้านะคะโดยที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพอ่ะก็จะมีเงื่อนไขอยู่ค่ะ 2-3 ข้อ อันแรกก็คือ เราจะต้องแจ้งบริษัทนะคะก่อนที่จะหมดสัญญาหรือหลังจะหมดสัญญา30วัน ก่อนที่จะครบสัญญาค่ะสมมติครบสัญญาวันนี้ ก่อนหน้านี้หรือหลังเนี้ยต้องแจ้งบริษัทว่าเราจะขอเปลี่ยนสัญญาตัวนี้นะ เป็น My Double Plus หรือจะเปลี่ยนสัญญาตัวนี้เป็น Whole Life 90/21 อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องมีการตรวจสุขภาพนะคะ แต่เขาก็กำหนดว่า อายุที่จะซื้อได้อะจะต้องไม่เกินอายุที่จะเปลี่ยนได้ก็คืออายุไม่เกิน61นะคะสมมุติซื้อตอนอายุ52แล้วซื้อแบบ 10/10 แปลว่ามันจะไปสิ้นสุดตอนอายุเท่าไหร่คะ62ใช่ไหมแต่ว่าข้อกำหนดเขาบอกว่าจะต้องไม่เกิน61ปี เราจะต้องเปลี่ยนสัญญาละสัญญาจะไม่ให้ต่อละเพราะฉะนั้นตอนอายุก่อน61เนี่ยเราจะต้องบอกบริษัทเขาว่าเราจะเปลี่ยนตัวนี้ ไปเป็นสัญญาตัวไหนหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้เขาก็ไม่ได้บังคับนะ ข้อถัดมาค่ะ วงเงินจะต้องไม่สูงกว่าวงเงินเดิมอย่างที่น้าบอกไปตอนแรกก็คือ TRC ตอนแรกที่เราซื้ออะวงเงิน4ล้านใช่ไหมคะ กรมธรรม์ฉบับใหม่ที่เราจะซื้ออ่ะก็ต้องวงเงินไม่เกิน4ล้านเหมือนกัน จะน้อยกว่าได้แต่ห้ามเกิน4ล้าน เอาแล้วเบี้ยคิดยังไงล่ะ ตอนแรกที่ทำประกันตอนแรกอายุ35สมมุติว่าเบี้ยประมาณ 24,000 บาทต่อปีใช่ไหม แล้วพอเวลาผ่านไป15ปี สัญญา TRC ตัวนี้หมดใช่ไหมคะก็จะไปเปลี่ยนเป็นสัญญาอื่นละโดยมีวงเงินมีวงทุนละทุนชีวิตอยู่4ล้าน เราก็จะคิดเบี้ยว่าทุน4ล้านเนี่ยเบี้ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งตอนนั้นอ่ะคนอายุ50เบี้ยเป็น 59,000 เพราะฉะนั้นเบี้ยที่เราจ่ายใหม่ก็คือ 59,000 แล้วก็คุ้มครองต่อไปตามสัญญาที่เราเลือก จะเห็นว่าประกันชีวิตอะยิ่งซื้อเร็วเบี้ยยิ่งถูกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารีรอค่ะสามารถซื้อกันได้เลย อีกข้อหนึ่งค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อครั้งแรกที่ซื้อเนี่ย มีการเพิ่มเบี้ยเนื่องจากสุขภาพหรืออะไรก็ตาม ตอนแรกเบี้ยคิดมาถ้าเป็นคนทั่วไปเบี้ย 24,000 แต่ด้วยปัญหาสุขภาพของเขาอาจจะถูกเพิ่มเบี้ย 50% สมมุตินะ เบี้ยที่ต้องจ่ายคือ 36,000 แล้วสัญญา TRC หมดสัญญาละ พอจะซื้อเล่มใหม่ค่ะเบี้ยตัวนี้ก็จะถูกเพิ่มจากเบี้ยที่คิดเหมือนกันก็คือสมมุติตอนนั้นเบี้ยคือ 59,000 ก็จะถูกเพิ่มอีก 50% ก็คือกลายเป็น 88,000 ตอนที่เขาอายุ 50มันก็จะล้อตามกับวันที่เราซื้อสุขภาพนะวันแรกนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างอ่ะ เปลี่ยนเป็น3แบบค่ะเป็นสัญญาได้3แบบอันแรกคือสะสมทรัพย์ก็อย่างเช่น เกษียณมั่นคงก็เป็นสะสมทรัพย์นะคะประเภทเงินได้ประจำก็เป็นพวกที่มีเงินปันผลอย่างเช่น My Double Plus อะไรพวกนี้แล้วก็ Whole Life ค่ะก็คือ 90/21 หรือ 85/20 นะคะ โอเคค่ะก็ส่วนของ TRC เนี่ยมันเป็นเรื่องของทุนชีวิตแล้วเบี้ยก็ไม่ได้แพงมากแล้วคิดว่าอยากให้ทุกคนนำเสนอตัวนี้นะคะที่สำคัญถ้าเราไม่นำเสนอลูกค้านะ มันก็เท่ากับว่าเราปล่อยให้ลูกค้ามีชีวิตมีค่าน้อยกว่าหมูนะคะขอบคุณค่ะ